กินเซ่บกับสองวันนี้จะพามาดูตลาดพม่าย่านพระโขนงกันครับบรรยากาศที่นี่มีความเป็นกลิ่นไอของเมียนมาสุดๆเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ซอยสุขอุทิศปากซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดครับหรือที่เรียกกันว่าตลาดพม่าพระโขนงนั่นเองครับและนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในซอยครับเข้ามาในซอยก็จะเห็นร้านเสริมสวยและร้านตัดผมหลายร้านเลยตลาดพม่าพระโขนงจะเปิดทุกวันนะครับที่นี่ไม่มีที่จอดรถแนะนำให้นั่งแท็กซี่มาจ้าและนี่ก็จะเป็นร้านของคุณสุภาพสตรีของชาวเมียนมาครับมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย มีร้านอาหารพม่าให้เลือกหลายร้านมากๆเลยครับลองมาสัมผัสรสชาติกันได้ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านของชำครับร้านใหญ่มีของให้เลือกเยอะมากๆเลยครับเหมือนวาร์ปมาจากเมียนมาเลยทั้งวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารปลาเค็มปลาแห้งมีหมดเลยจ้าไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสและลูกเนียงดองร้านนี้ก็มีครับและที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับทำหมากหวานของเมียนมานะครับหรือหมากหวานพม่านั่นเองลูกค้าติดใจลุมซื้อกันเยอะมากๆครับบอกเลยว่าหมากหวานพม่าเคี้ยวเพลินมากๆครับใครยังไม่เคยเคี้ยวถ้าลองแล้วอาจจะมีมึนหัวเล็กน้อยครับ ร้านนี้เห็นน่ากินลองแวะสักหน่อยครับพ่อค้าหน้าตาดีด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสน่าอุดหนุนมากๆครับส่วนใหญ่ร้านนี้ก็จะขายของทอดครับพวกฟักทอดหอมทอดถั่วทอดซาโมซา ดูสิครับพ่อค้ายิ้มต้อนรับลูกค้ามากๆเลย อันนี้เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผัดหมี่พม่าก็มีครับแซ่บๆเลยส่วนใหญ่ละแวกนี้ของทอดจะเยอะมากๆครับเกือบทุกร้านเลยก็จะมีซาโมซาครับ เริ่มหิวแล้วขอเรียกน้ำย่อยด้วยหมูจุ่มพม่าครับเท่าที่สังเกตซอยนี้ก็จะมีหมูจุ่มพม่าอยู่ร้านเดียวนะครับแต่บอกเลยทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มครับอร่อยมากๆที่นี่ขายหมูจุ่มพม่าสี่ไม้สิบบาทจ้ากินหมูจุ่มแล้วตามด้วยยำข้าวซอยแซ่บๆครับ เดินมาสะดุดอยู่ร้านหนึ่งครับเป็นร้านข้าวราดแกงกะเหรี่ยงเมนูร้านนี้คือเยอะมากๆเลยครับไม่รู้จะกินอะไรขอผัดกระเจี๊ยบไว้ก่อนครับ ที่ร้านก็จะมียำหัวหมูยำข้าวซอยด้วยนะครับตากระโปะหรือแกงข้าวเบอร์ก็มีนะครับ ยำบุกแซ่บๆก็มีนะครับใครไม่เคยกินต้องลองครับและนี่ครับขาดไม่ได้เลยน้ำพริกปลาร้าแล้วก็ผักแซ่บๆครับ เอามาสามเมนูครับวันนี้มีผัดกระเจี๊ยบหน่อไม้ใส่กุ้งแกงฮังเลไข่และลาบเครื่องในหมูครับไม่พูดพร่ำทำเพลงราดน้ำพริกปลาร้าใส่ข้าวสวยร้อนๆเลยครับ อยากกินข้าวกับมือเหมือนกันครับแต่ว่าเกรงใจเจ้าของร้าน ตามด้วยฮังเลไข่ครับฮังเลไข่ที่นี่จะใช้เป็นไข่เป็ดนะครับไม่ใช่ไข่ไก่ครับแต่ก็อร่อยเหมือนเดิมแต่ส่วนตัวผมชอบไข่ไก่มากกว่าครับ ตามด้วยผักกระเจี๊ยบแซ่บๆกินได้ทุกมื้อเลยจริงๆครับถ้ามีเมนูนี้ ลาบก็อร่อยนะครับ กินเล่นได้ แต่ถ้ากินเป็นกับแกล้มผมว่าจะเหมาะมากๆเลยครับ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ